กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักด้วยนะครับ กลับมาให้ผมกับ Black Desert Mobile นะครับ วันนี้ครับ พี่จะมาครับรีวิวครับและแนะนำครับวิธีการแบบขึ้นบวก สี่สิบ ให้ได้ทั้งตัวครับ ว่าแบบมันทำยังไงครับ มันทำได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ คือหลายคนคิดว่าแบบเอ้ยพี่พี่ก็เข้า Black Spirit ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เสริมอุปกรณ์แล้วก็ฟาร์มหินแล้วก็ไม่ตีบวกตีบวกตีบวกใช่ไหมครับ มันเอามากครับวิธีนั้นนะฮะฉะนั้นครับวิธีนี้ครับพี่แบบรีวิวไปแล้วครับตอน stream สดครับแล้วแบบน่าหลายคนน่าจะไปทำตามกันแหละนะครับฉะนั้นอย่างแรกครับที่เราต้องมีเลยครับเตรียมความพร้อมสำหรับวิธีการนี้ครับเนี่ยถูกต้องครับผมแพ็กเกจของ เจ Narm นะฮะสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของ Channel เรานะฮะก็ไม่ได้ให้เติมแพ็คใหญ่หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะที่พี่ใช้เนี่ยพี่ใช้เพียงแค่เก้าร้อยมุกขาวเท่านั้นนะครับตอนรีวิวครับแล้วเราให้ดูแบบนี้ครับไอตอนที่พี่ทำเนี่ยนะครับตอนเนี้ยสองชิ้นเนี้ยพี่บวกสามสิบเจ็ดครับมือบวกสามสิบเจ็ดเท้าก็บวกสามสิบเจ็ดนะครับพี่ใช้แค่เก้าร้อยมุกขาวเท่านั้นครับดันเนี่ยจนบวกสี่สิบบวกสี่สิบครับแล้วนี่ก็บวกอีกหนึ่งแล้วนี่บวกได้อีกสองครับคือมันคุ้มมากๆครับเพราะฉะนั้นแพ็คที่จะแนะนำครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูครับว่ามันดีจริงๆครับนะครับนั่นคือแพ็กเกจนี้ครับหลายคนคิดว่าพี่ใช้อันนี้หรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับไอเนี่ยแบบหนีห่างไปให้ไกลเลยครับโคตรแพงครับและโคตรไม่คุ้มครับแต่จะอธิบายแบบนี้ก่อนครับลองดูดีนะอันเนี้ยครับสามร้อยครับสามร้อยนะมันให้สามสิบอันครับถ้าเราซื้อสามแพ็คครับต่อวันเนี่ยมันจะได้ประมาณเก้าสิบอันครับมาดูเก้าสิบอันครับดูตรงนี้นะครับเสริมประสิทธิภาพครับถ้าพี่กดนี้ไปครับเก้าสิบอันนะครับพี่ยังขึ้นบวกสี่สิบไม่ได้เลยถูกปะเพราะมันให้แค่อันละ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับเก้าสิบอันเก้า แปด เจ็ดสิบสองได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือถ้าเปลี่ยนเป็นถุงมือครับเก้าสิบสี่อันก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าดวงดีๆแบบดวงดีจ๋าๆเลยครับซื้อแพ็คนั้นมาครับเราจะขึ้นได้แค่บวกหนึ่งครับถ้าดวงดีนะสามสิบแปดเป็นสามสิบเก้าครับแต่ครับมันมีแพ็คที่พี่จะแนะนำฮะอยู่ตรงนี้ครับมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มาที่ประโยชน์สูงสุดนะครับประโยชน์สูงสุดนะครับร้านค้าแพ็กเกจนะครับมาครับเลื่อนซ้ายมาครับเลื่อนซ้ายมาครับเลื่อนซ้ายมาฮะเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหมครับบางคนแบบเฮ้ยพี่มีแพ็คนี้ด้วยเหรอมีแพ็คนี้ครับนั่นคือแพ็กเกจหินหลอกลวงครับลองดูนะอันเนี้ยมันได้ผลึกดำระดับสูงครับเราเนี่ยใช้สามแพ็คครับมันก็แค่หกร้อยมุกขาวเท่านั้นครับเออพี่พูดผิดใช้เก้าร้อยไม่ถึงด้วยใช้แค่หกร้อยครับแล้วเราจะได้อีหินเกาะเนี่ยครับมาทั้งหมดเก้าสิบอันครับเก้าสิบอันเนี่ยตียังไงก็ติดขึ้นมาหนึ่งครับไม่เชื่อดึงให้ดูเลยครับนี่ครับดึงมาฮะแบบไม่ต้องคิดเยอะครับติดแน่นอนครับนะครับจากนั้นไปกระเป๋าเพร์ลนะครับ ไปไหนละ มันไปไหนแล้ววะ นี่นะครับ ใช้ทั้งหมดจริงๆสองอันพี่ก็ว่าติดหมดละ เอาจริงนะ นะครับ กดไปครับ เก้าสิบ อัน ดูนะ เพราะฉะนั้น อย่างที่พี่บอกครับ ถ้าเราหกร้อยเนี่ยมาซื้อแพ็คนี้นะ เทียบใหม่เมื่อกี้จำผิดนะครับ หกร้อยซื้อแพ็คนี้ได้หกสิบอันครับ บวกได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์เลยครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ แล้วไอ้แพ็กเกจหินหลอกลวงเนี่ยนะครับ คือเพิ่งรู้สึกว่ามันว้าวก็ตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นวิธีทำครับ กดตรงนี้ฮะนะครับ หลายคนงงอ่ะ นี่นะครับ เสริมประสิทธิภาพครับ บังคับเสริมนะครับ บางคนเรียกหินบังคับนะครับ แต่สำหรับพี่มันคือหินหลอกลวงนะฮะ แต่ตอนนี้คือหินเทพเจ้านะครับ ไม่ใช่หินหลอกลวงอีกต่อไปนะฮะ วิธีการทำครับ กดแบบไม่ต้องคิดอะไรครับ อย่าไปคิดว่า เฮ้ยแม่งแหกอีกแล้ว แหกอีกแล้ว แหกอีกแล้ว อย่าไปคิดแบบนั้นครับ ค่อยๆกดไปครับ และไม่ต้องให้บีบหัวใจมากครับ กดเสริมประสิทธิภาพทันทีครับ แต่ถ้าใครชอบแบบลุ้นๆ เอาอันนี้ออกนะครับ เอาอันนี้ออกนะครับ กดแล้วแบบวืดอย่างเงี้ยฮะ ปั๊บ และมันก็จะแหกครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ กดเสริมเอานี้ออกครับ ติ๊กเข้าไปครับ กดเลยครับ ไม่ต้องดูแอนิเมชันครับ เก้าสิบ อัน หกร้อย ครับ เอาตรงๆนะ พี่มั่นใจ พี่บวกสี่สิบได้ชุดแน่นอนครับ ดูครับ มาเลยฮะ แตกก็แตกไปครับ ไม่ต้องแบบอะไรมากมายครับ คือเรารู้อยู่แล้วครับ เมื่อวานนี้ขึ้นมาแบบ บวก บวกได้ประมาณเจ็ดอะ คิดดูครับ สามสิบเจ็ด สองชิ้นเป็นสี่สิบอะ เออ คือคุ้มมากครับ กดไปเรื่อยๆครับ กดไปเรื่อยๆครับ เอาตรงๆ ยังไงก็ติด จริงๆ โอ้ย แหม อือหือ ยาวไป คือติดแค่หนึ่งก็คุ้มแล้วครับ ติดแค่หนึ่งก็คุ้มแล้วครับ พูดจริงๆครับ เฮ้ย แต่ถ้าจะไม่ดีครับ ใจเริ่มแป้วนะฮะ ใจเริ่มแป้วนะฮะ ไอ้ เมื่อวานไม่เป็นแบบนี้ เมื่อวานไม่เป็นแบบนี้ นี่เกิดอะไรขึ้น นี่เกิดอะไรขึ้น นี่ไง เรียบร้อยครับ เห็นป่ะ คือพี่ใช้ไปแค่กี่เม็ดวะเนี่ย ใช้ไป สามสิบ ครับ คือใช้ไปแค่ สองร้อย มุกขาวครับ สองร้อย มุกขาวอะติดแล้วครับ ถ้าไปซื้อแพ็คแบบนั้นน่ะ ยังไงก็ไม่คุ้มครับ แล้วเราไปดึงตลาดอะไม่คุ้มมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาทำแบบนี้ครับ บวก สี่สิบ ทีเดียวจบๆไปครับ เสียแค่ประมาณ หกร้อย เพชรครับ หกร้อย เพชร หกร้อย เพชร ถ้าเป็นแพ็คก็แพ็ค สามร้อย บาทป่ะ ถ้าจะไม่ผิดครับ คือจบเลยครับ แค่นี้จบไม่ต้องไปดึงเยอะครับ นะครับ คือไม่เข้าใจว่า จี เอ็ม ทำแพ็คนี้มาทำไมครับ นะครับ คือแบบไอ้แพ็คนั้นน่าจะขายไม่ออกนะครับ สำหรับคนที่แบบไม่รู้นะครับ เราก็รู้กันแค่นี้นะฮะ เราไม่ต้องแบบไปชงไปแชร์หรือบอกต่อ ไม่ต้องโพสต์ให้คนอื่นดูนะครับ เรารู้กันแค่นี้พอครับผมนะฮะ มาครับ ทำให้ดูอีกด้วยครับ มาฮะ วันนี้ครับ สี่สิบ ทั้งตัวครับ มันต้องมาจริงๆ คือบอกแล้วแบบ เหลือใช่ไหม เหลือหกสิบอันครับ มั่นใจว่าได้อะ เอาจริงก็คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ บวกแบบกดแบบไม่ต้องคิดเยอะครับ เพราะว่า อย่างที่พี่บอกครับ ได้มาหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ แล้วบางคนบอกว่า เอ้ยพี่มันใช้ เงินห้าแสนเลยนะ ครั้งละพี่มันคุ้มจริงๆหรอนะครับ บอกแบบนี้ครับ เวลาเราอัปเกรดอะนะครับ การตีบวกแต่ละครั้งอะมันก็ใช้เงินนะ แล้วใช้หินเนี่ยประมาณ สองพัน สองพัน ก้อนนะ นะครับ คือ ไม่ใช่ถูกนะ ไม่ถูกเลยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่จะบอกว่าแบบ มันก็คือคือกันครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ครับ นอกจากที่จะต้องเตรียมแพ็ค เตรียมมุก เตรียมอะไรไว้แล้วใช่ไหมนะครับ สิ่งถัดมาที่ต้องเตรียมครับ นั่นก็คือเตรียมเงินครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยพี่ตีไปประมาณ เอ่อ เก้าสิบป่ะ เออ เก้าสิบ กว่าร้อยหนึ่งเนี่ย เพราะว่าพี่มีของเก่าค้างอยู่ด้วยนะครับ ใช้เงินไปประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม อืม หรือประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม นี่แหละ แถวๆนี้ครับ ซึ่งมันก็คุ้มอะครับ มันแบบคุ้มค่าครับ มันยังไงก็ติดครับ แต่อันนี้รู้สึกจะไม่ จะไม่คุ้มแล้วนะฮะ นะครับ เฮ้ย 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 เพิ่งอวยอยู่หยกหยก เพิ่งอวยไปอยู่หยกหยก อื้อหือ ต้องให้เครียด ต้องให้เครียดนะครับ เห็นไหม ติดอีกแล้วนะครับ เรียบร้อย เหลือ ยี่สิบ อันนะครับ คราวนี้ถามว่าอันไหนอีก มีตรงไหนอีกบ้างนะครับ อ่ะ มาตรงนี้นะ เพิ่ม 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 มาตรงนี้ ไปตรงนี้ เอ่อ เดี๋ยวสุดตรงนี้นะครับ นะครับ แพ็กเกจนะครับ อ่า มันจะมีอีกอะ นี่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  อันเนี้ยถามว่าดึงดีไหมนะครับ ถ้าพูดตรงนี้คือดึงแบบไม่คิดอะไรนะ เจ็ดสิบห้า อันนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า อัน บวกหนึ่งยังก็ติด เพราะเมื่อวานอ่ะ พี่ก็ทำแบบนี้แหละ ได้มาอีกบวกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ลองแบบ ไปใช้กันดูครับ ไปใช้กันดูครับ คือพูดตรงๆว่ายังก็ติดครับ แล้วมันก็คุ้มกว่าที่เราจะไปดึง ไอ้แพ็คแบบ ไอ้เนี่ย อะไรวะ อีสินค้าแนะนำเนี่ย คุ้ม คุ้มกว่าเยอะมากๆครับ และไอหินทั้งหมดครับ ที่เราไปฟาร์มมาได้ครับ จากคลิปที่ก่อนหน้าที่พี่แนะนำมาครับ ขายทิ้งให้หมดครับ ไม่ต้องใช้หรอกครับ ตอนนี้ครับ ค่อนข้างมั่นใจเลยครับ ว่าไอวิธีการตีบวกพิเศษที่แบบบวกเป็นขั้นน่ะ น่าจะยังไม่มาเร็วๆนี้หรอกนะครับ เพราะมันต้องปล่อย สี่สิบ มาครับ มันยังต้อง enjoy อยู่นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองแบบ ไปลองไปลองโดนกันได้ครับ ไปลองโดนกันได้ครับ แต่เดี๋ยวบวกให้ดูให้หมดเลยก็ได้ครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจครับ แต่ สิบเก้า อันเนี่ยพี่คิดว่าไม่ติดแล้วล่ะนะครับ มัน มันน้อยไปนะครับ มันน้อยเกินไปครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ของแบบนี้นะฮะ อยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่ดวง ใช่ เอ้า จบ จบฮะ เห็นปะ บอกแล้ว จบจบกันไปนะครับ หินยังเหลือด้วยนะครับ แล้วเนี่ย เมื่อวานเอาพูดตรงๆให้ดูก็ได้ เนี่ยเหลือห้าสิบแปดอันครับ คือแบบ เหลือแหล่ เหลือแหล่จริงๆครับ เหลือแหล่จริงๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แนะนำย้ำตรงนี้ครับ แนะนำครับ แพ็กเกจหินหลอกลวงนะครับ มาตรงนี้นะฮะ มาที่ ไม่ใช่ดิ ประโยชน์สูงสุดนะครับผม มาที่ร้านค้าแพ็กเกจนะครับ สองอันแรกปล่อยข้ามครับ สไลด์ซ้ายยาวๆฮะ สไลด์ซ้ายยาวๆฮะ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่าอาวุธคุ้มไหมนะครับ ตอบแบบนี้นะครับ คุ้มครับ ดึงไปใช้เลยฮะ พี่ก็อาวุธเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สองแพ็กเกจนี้คือที่สุดของแจ้แล้วครับผมนะฮะ ลองดึงไปใช้กันดูครับ แล้วรับรองครับ บวก สี่สิบ ทั้งตัวครับ ไม่ยากเกินรอครับ และไม่ยากเกินไปครับ ไม่ต้องไปฟาร์มอะไรให้มันเยอะแยะมากมายครับ ก็ประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นครับ เนี่ย สี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สบายใจไม่ต้องเครียดเรื่องตีบวกครับ แล้วก็ไปตามตอบคำถามนะครับ ว่าทำไมแบบคนอื่นเขาบวก สี่สิบ กันได้หมดแล้วทั้งเซิร์ฟ บางคนถ่ายรูปลงโพสต์ขิงกันอย่างงู้นอย่างนี้ครับ มันก็ดึงแบบนี้แหละนะฮะ มั่นใจว่าแพ็คนี้ด้วยนะครับผม ฉะนั้นคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็อยากรู้อะไรหรืออยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆอะไรมาจะได้เห็นโดยทั่วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ